ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากครับ
พบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับ มีทั้งความสุขมีทั้งอาหารแล้วก็คลายทุกทางจิตใจ และบางทีก็มีของฟรีกันด้วย
โหนี่สำคัญ หลายๆคนก็ถามว่าเออแล้วพวกคุณได้บ้างไหมสี่คนเนี่ยผมบอกเลยผมไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้เลยนะครับ
เอา เอ้าทำไมเรา
อ้าว
คุณไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวกันไม่ได้จริงเหรอ
ที่บ้านนี่เก็บไม่เก็บไม่ไหว
นี่
ไม่ไม่ได้เลย
แล้วนะ
ไม่
เขาที่แล้วที่อาขอมาให้
ไม่ ไม่ได้อะไรที่เอามาออกเนี่ย งงเลยเล่นอย่างนี้
ความโลภครับความโลภจะเอาสองชุด
ไม่ใช่ อะไรล่ะ เออ
เขาให้ชุดหนึ่งไม่พอใจจะเอาสองชุดแต่ท่านผู้ชมทุกท่านได้แน่นอนนะ
เออ
ฟรี
ครับ
ครับวันนี้
ด้วยนะ
เบอร์ฟรีดิ
ฮะ
อ่าเฟย
ผมพูดตรงๆนะ ระดับเราอะ
อ่า
อย่างเรายืนอยู่ตรงนี้ของฟรีท่านผู้ชมพูดตรงๆนะครับ
ครับ อืม
ชอบชอบ
และที่สำคัญ
ชอบมากชอบ
วันนี้คุณผู้ชมครับไม่ใช่ของฟรีอย่างเดียว
เออ เออเออเออ
อ่า
ฟรีบางคนบอกเฮ้ยของฟรีไม่มีในโลกมีครับ
มีครับ
อ่า
มีในรายการครัวคุณต๋อยและของฟรีในรายการเราพี่เป็นของดีด้วย
ใช่เพราะว่าวันนี้เราจะร่วมกันรักษาโรคนี่
อ่า ครับอ่า
ท่านผู้ชมฮะ
เป็นโรคอะไรอะครับผม
เออ
เออเออนั่นแหละ
โรคโรคไม่ได้โรคไม่ได้พูดคำว่าโรค
อ๋อ อ๋อขอโทษครับ
เออ
ไปเรียนใหม่
ขอโทษครับผม
เออ
อ่า
เออ
รอเรือรอลิงให้มันชัดเจน
รอเรือ รอเรือและรอริง
แย่เลย
เพราะว่า
จะแจกไหมของอ่ะ
ริง ริงนั่งอยู่บนเรือ
เออ
ไม่ใช่
เอางี้ดีกว่าท่านผู้ชมเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ท่านผู้ชมนะครับรีบเลยนะฮะเดี๋ยวพอขึ้นปั๊บโทรปุ๊บเลยสิบท่านได้แน่นอนผมบอกให้วันนี้ผมจะแจกของที่มีค่ากับชีวิต
ครับ
เป็นขวดน้ำ eco ครับเป็นขวดน้ำ eco ทัพเพอร์แวร์
หลายคนถามว่า
ครับ
อันนี้
eco ยังไง
eco ที่ว่านี้ก็คือว่ารักษา
อ่า
โลก
สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมดีมากเพราะว่าของเราเนี่ยนะฮะ บอกให้ได้เลยว่ามันเป็น ของที่ได้รางวัล eco จริงๆ
ใช่
อ่า
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านกระบวนการผลิตโดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
อ่า
และยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมและขอโทษนะครับผลิตภัณฑ์ของทัพเพอร์แวร์ทุกอย่าง มี คุณภาพมีคุณค่า
คือแบบทนมาก
พังพังเลย
แล้วก็อยาก
ยังยังยัง
ยังยังอ๋อยังยังไม่พังไม่พัง
คืออยากจะบอกว่าสีเนี่ยนะครับผมเป็นสีที่ได้รับการ
โอ้สีทั้งหลายสี
มาตรฐาน
การันตีจากอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยว่าเป็นสีที่ปลอดภัย
แน่นอนเพราะว่าปลอดภัยเพราะเป็น บี พี เอ ท่านไม่รู้สิว่าหมายถึงอะไร
อืม ครับ
เราก็ไม่รู้
มันแปลว่ารู้ดิ
รู้สิ
รู้อ๋อ
มันเป็นสารซึ่งปราศจากสารที่ก่อมะเร็ง
ครับ
และทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายบกพร่องไม่มีเลย
ไม่มี
อันนี้มันดีมากๆสีของขวดก็เป็นสีที่ได้มาตรฐานขั้นสูงฝาเปิดปิดใช้งานได้ง่ายมากและ
อ่า อ่า อืม
อันนี้เนี่ยจะยก
ผมการันตีอย่างหนึ่ง
ฮะ
ไม่มีคำว่าน้ำหยดซึม
ครับ
ใช่
ไม่มีจริงๆผมลองแล้ว
อืม
ผมลองแล้วพอเปิดปั๊บเทมาไหลหมดเลยไม่มีหยด
คืออยากจะบอกว่า
ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าซึมออกมาข้างนอกตรงฝาใช่ไหม
ซึม ไม่มี ไม่มีเออเออ
แล้ว
แต่อัน
เออนี่
สมมติว่าเรา
เนี้ยอันเนี้ยผมชอบเลยรู้ไหมฮะ
เปิด
อืม
คืออย่าง
เปิดปิด
นี่นี่
เนี้ยอย่างพี่ณวัฒน์จับเนี่ยครับก็จะแบบสะดวกใช้ง่าย
เออเออ
นี่นี่นี่
ปุ่มเปิดใช้ง่ายดู
ไม่ไม่ใช่ปุ่มเปิด
ไหนอ่ะ อ๋อเหรอ
ไม่อย่างนี้
อย่ายุ่งเขาดิต่างเขาต่างเออแล้วมันจะไปยุ่งของคนอื่นเขาดิไป
อธิบายเอง อธิบาย โอ้ ย
โอเค
เอาเอา
ไปแย่งเขา
บางทีคนเรามืออาจจะมาลื่นลื้อแบบลื่นๆเวลาที่เปิดหมุนเกลียวยากมากเพราะฉะนั้นเราจะเกิดปัญหาเอามาหมุนกับเสื้อบ้างอะไรบ้างผ้าคีริ้วบ้างไม่ต้องอันนี้ปุ๊บ
เออ เออ เออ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  อ่าได้เลยแต่ของผมของผมเปิดอีกแบบของผมอันนี้จะได้ไปใช้กินน้ำได้เปิด
สามารถหมุนได้เลย อ่า
มีสองแบบของ
อืม
นี่อ๋อผมนี่ปุ๊บนี่เออ
หนูแบบ นี่ไง
เอ
เออ
อ
อ่า
นี่นี่
เวลาเวลาอ่าเวลาเราจะกรอกจากเครื่องกรองน้ำอยู่ที่บ้านเราก็กรอกแบบนี้
ไอ้เจ๊ เออเออเออ
อืม
ใช่
นะครับเราก็ปิด
ใช่
อืม
นะครับผมคือแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นที่ล็อกสองชั้นนะครับอยากจะ
อืม
อืม
บอกว่า
เออ
สามารถ กันเขาเรียกอะไรอ่ะเวลา
น้ำ
น้ำหยด
กันน้ำหยดด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือไม่สกปรก
ใช่
หลายคนบอกเฮ้ยเวลากินน้ำเนี่ยกระดกเนี้ยสกปรก
โชคบก
แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีป้องกันอย่างดีเลยพอใส่เข้าไปเป็น
อืม อ่า
เป็นเกลียวสองชั้นนะครับนี่แล้วก็สามารถกินตรงนี้ก็ได้นะครับปิด
อ่าอืม เออ
นี่
อ่าโอ้ยอันนี้มันอันนี้ต้องไปไหนมาไหนต้องถือ
อ่ะ อ่ะ
ไม่ได้เรื่องเลยคุณดู
นี่นี่
รุ่นรุ่นนี้สบายมากเลย
ให้ลูกให้หลาน อ่ะงี้เราพูดกันตรงๆก่อนเลยดีกว่าอ่ะงี้เราแจกไงต้องบอกดีก่อนครับ
ครับ
เราแจกทั้งหมดสิบชุด
ครับ
ในหนึ่งชุดมีสิบขวด
ฮะ
ทั้งหมดสิบขวดในหนึ่งชุดผมบอกแล้วผมแจกของดีท่านผู้ชมฟังอย่าตกใจขวดน้ำนะที่ผมกำลังจะแจกเป็นของทัพเพอร์แวร์เป็น
ฮะ
eco ทัพเพอร์แวร์นี้มูลค่าชุดละ
อ่า
สามพันหกสิบสาม บาทนะ
โอ้โห
ขวดน้ำนะท่านผู้ชมแต่มูลค่าชุดละ สามพันหกสิบสาม บาทผมแจกทั้งหมดสิบชุดมูลค่ารวมทั้งสิ้น
สามหมื่น
สามหมื่นหกร้อยเก้าสิบสามบาท
หกร้อย เก้าสิบใช่
คุณไม่ทัน
คิดดู ฮะ
คุณไม่ทัน
คุณไม่ทันคุณไม่ทัน
คุณคุณ
คุณไม่ทัน
คุณ
คุณไม่ทัน
เลขไม่ดี
มา
เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ขณะนี้ท่านโทรมาเลยนะฮะท่านได้ฟรีๆนะฮะ นิตยสารครัวคุณต๋อย หนึ่ง หนึ่งรางวัล
ครับ
ครับ
และอีกเก้ารางวัลสำหรับท่านผู้ชมที่ไม่ได้เป็นสมาชิกก็โทรเข้ามาชุดหนึ่งท่านผู้ชม
ใช่
สามพันหกสิบสาม บาทท่านไม่เอาจริงเหรอ
เออ
ท่านแล้วขอโทษนะนี่ขอโทษนะฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูถูกใครไม่ได้ นี่ทัพเปอร์แวร์นะครับ
โอ้โห
นี่ทัพเพอร์แวร์นะท่านผู้ชม
อ่าคุณครูครับคุณครูขวด
ฮะ
เออ
น้ำแล้วมาเล่นนี่เนี่ย
หยิบมาหยิบมาลูกหยิบมาให้ครูหยิบมาให้ครูอ่า
เออ
โอ
อ่ะ
เอามา
ดีมาก
โอเคโทรเข้า
้
เออ
มาโทรเข้ามา
โทรเข้า
โทรเข้า
ปัญหา
มาเลยนะครับ
มาครับโทรเข้ามาครับ
อ่าจดหมายนะครับผม
มา อ่า
สวัสดีครับพี่พี่
หุยนี่มีนี่ด้วย
สวัสดีครับ
สยองมากครับ
ฮะ
ฮะ
ผมขอบอกเลยว่าสยองมากครับ
ฮะ
เมื่อคืนผมเจอมาสดๆร้อน
ฮะ
ยัง
ๆตอนเย็นผมดื่มกับเพื่อน
อืม
ตามปกติพอตีสองเราก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
อืม
ขับมาก็ไม่มีอะไรมากมาสะดุดตรงที่ข้างทางนี่แหละครับ
อืม
อืม
มีเด็กขายพวงมาลัยคนหนึ่ง
ครับ
ผมก็ขับผ่านไป
ครับ
อืม
พอขับผ่านไปสักแป๊บหนึ่งก็เจอเด็กอีก เด็กคนเดิม
อ่า
เด็กคนเดิม
อืม
ขับไปสักครู่เจอเด็กคนเดิมอีก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้หยองจริงแล้ว
เออ
มอเตอร์ไซค์เด็กมันจะเร็วกว่ามอเตอร์ไซค์ได้ไง
แต่ครั้งเนี้ยเด็กเรียกให้ผมจอด
เฮ้ยไม่จอดจอดข้างโก้แล้ว
ไม่ได้การแล้วครับผมรีบเหยียบคันเร่ง
นั่นไงเห็นไหม
ขับไปได้สักพักหนึ่ง
อืม
ผมจอดข้างทางเพื่อตั้งสติตัวเอง
เออเออเออ
ตกลงสิ่งที่เห็นผมอ่าสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันคืออะไร
คืออะไรกันแน่
ใช่
ผมเมาหรือว่ามันคือสิ่งลี้ลับ
เออ
ผมตาฝาดไปหรือเปล่าผมอาจจะคิดมากไปก็ได้
อืม
กำลังคิดอะไรเพลินๆเสียงเคาะหน้าต่าง
เฮ้ย
ผมรีบหันไปดูคุณพระคุณเองคุณชีช่วย
ว้าย
มาหลายมากันหมดมาหมดวัดเลยไม่มีใครอยู่เลยเหรอครับ
เด็กขายพวงมาลัยคนเดิม
ฮะ
ใจผมนี่ตุบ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 เฮ้ยนี่เราไปลบหลู่อะไรไว้หรือเปล่า
เออ
ผมนี่พยายามเหยียบคันเร่งให้มิดเลยแต่ขาผมเหยียบไม่ได้เพราะขาผมหมดแรง
หมดแรงหมดแรง
ผมตัดสินใจเลื่อนกระจกลงค่อยๆแล้วก็บอกท่องในใจเลย
เออ
นะโมตัสสะภะคะวะพุทพุทโธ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 
เออเออ
แล้วผมก็ได้ยินเสียงเด็กคนนั้นพูดว่า
เออ
พี่ พี่เมาหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
สรุป
หนูเห็นพี่ขับวนในวงเวียนนี่อยู่หลายรอบแล้วนะ
ไม่ได้เขามาบ่อยคุณ
ถึงว่าถึงว่ามันขับแทบตายฟูมันก็ยังเจอเด็กคนนี้อยู่ฟูยังเจอเด็กคนนี้อยู่ยิ่งราคานี้เล็กเต็มที่แล้วฟู
เจออีก
แล้วพอจอดเฮียน โอ้ไอ้โง่ขับอยู่ในวงเวียน
เมา
เมาดิ
แต่อันนี้ดีกว่าครับผม
อันนี้แจกเลย
เราแจก
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
นะครับ
ข้อมือคุณคืออะไรครับ
อ๋อลืมบอกไปเราแจกทัพเพอร์แวร์นะครับเป็นขวดน้ำ
ฮะ
สิบชุด
ครับ
ชุดหนึ่ง สามพันหกสิบสาม บาท
ฮะ
สิบชุดนี้ก็รวม สามหมื่นหกร้อยสามสิบ
บาท
สามสิบคิดเลขช้าอีกแล้ว
ไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ย
พอพูดผิดก็รู้รู้รู้ก็ถึงท่าน
สามหมื่นหกร้อยสามสิบบาท
จะถึงมาพูดใหม่ไงแต่ตอนแรกตั้งใจจะพูดสามแสนแปดเออ
ใช่ เราแจกให้นะครับผู้ที่โทรมาเก้าสายนะครับและสำหรับสมาชิกนิตยสารครัวคุณต๋อยรับไปหนึ่งท่านเลย
ท่านผู้ชม eco จริงผมชอบในการรักโลกเนี่ยผมชอบมากรักษาโลกไม่ได้แจกแต่ขวดน้ำนะ
ครับ
แจกสายรัดข้อมือ
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
โทษนะครับโทษนะครับ
ไม่ใช่สายรัดข้อมือเหรอ
หายไปอันหนึ่ง
ฮะ
หายไปอันหนึ่ง
เอาทำไมอ่ะ
โอ้
โอ้โหว้าวเฮ้ยเท่อะ
เออเออเอ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่ไอ้เท่
ฮะแล้วนี่
ไม่ไหว
ว้า
โอเคครับ
โอเค
นี่มันมีด้วยนี่ไง
ขอให้ ขอให้โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะฮะมันแหมของดีจริงๆนะโชคดีจริงๆนะพักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ครับ
หมูทุบครับ
โอ้โห
มันหวานและเค็มในเนื้อเองเลย
และกลิ่นหอมของลูกผักชี
ลูกผักชี
ลูกผักชี
อืม
โทษกินเพลินนะถ้าเงี้ยซื้อจากสิงห์บุรียังไม่ถึงรังสิตก็หมด
หมดหมดหมด
จกมาเรื่อยระหว่างทาง
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีมากกว่า
สวัสดีครับ
ครับ Hello YouTube
ครับผม ห้า
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อัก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  นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนกัน
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน